ดีใจดีใจมากแต่คุยไม่ออกเลย วันนี้เราคิดถึงเวลาเขาคุยกันเราเราคิดถึงอ่าก็ขอบคุณที่เราเราได้งานทำถ้าไม่มีเงินเดือน ให้เราเราไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกได้ยังไง
นี่คือน้ำตาแห่งความปลื้มปิติของปวงชนชาวไทยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่ได้รับโอกาสจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดนราธิวาสและได้ทรงทราบถึงความเดือดร้อนความทุกข์ยากของราษฎรพระองค์ท่านทรงส่งเสริมอาชีพการทำจักสานด้วยกระจูดให้แก่ราษฎรได้มีความรู้ในการออกแบบลวดลายที่โดดเด่นของแต่ละพื้นที่เพื่อนำไปสร้างเป็นอาชีพที่มั่นคงจึงเกิดเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านทอนจังหวัดนราธิวาส
พอมอซูได้เข้าสู่วงการ โครงการศิลปาชีพของพระราชินีชีวิตมอซูก็ดีขึ้นคือมอซูได้ส่งงานผลงานส่งประกวดที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศฉันจะให้เธอเป็น ครูศิลปาชีพรวบรวมสมาชิกสองหมู่บ้านคือ บ้านพร่อนอำเภอตากใบหนึ่งกลุ่มแล้วก็บ้านทรมานอีกหนึ่งกลุ่มรู้สึกพอได้ช่วยชาวบ้าน ความรู้สึกมอซูดีใจที่ได้ช่วยคนยากจนให้มีงานทำมีรายได้ เลี้ยงครอบครัว ตอนนั้นบางบางครอบครัวก็แค่อาชีพเสริมแต่พอเข้าโครงการของพระราชินีก็เป็นอาชีพหลักไปเลยส่งลูกเรียนหนังสือความรู้สึกของของมอซูช่วงนั้น ซาบซึ้งมากเลยคือได้เข้าเฝ้าแล้วก็ได้รับพระราชทานกับสมเด็จพระราชินีพันปีหลวงมอซูนิสันมากดีใจแล้วพอกลับมาที่บ้านมอซูรวมรวบรวมสมาชิกที่เขามีฐานะจนมาเข้ากลุ่มมอซูก็ช่วยเหลือเขาช่วยสอนถ่ายทอดวิชาให้เขาแล้วก็รวบรวมสินค้าส่งศูนย์จิตรลดาภูมิใจถามว่าจะภูมิภูมิใจไหมภูมิใจมากเลยก็อยากให้ พระองค์อยู่กับประชาชนอยู่ไปนานๆให้มี ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ใจนั้นอยากจะย้อนย้อนย้อนหลังให้มาแบบคราวที่แล้วเพราะว่าชาวบ้านทุกคนนี่รักแล้วก็เคารพท่าน มากๆค่ะ
เช่นเดียวกันกับกลุ่มงานหัตถกรรมแกะสลักไม้ลวดลายมาลายูที่ได้ถ่ายทอดจากบรรพบุรุษที่เกิดจากความศรัทธาในศิลปะมาลายูที่เป็นเอกลักษณ์และมีรากทางวัฒนธรรมมาอย่างยาวนานนี่คือเอกลักษณ์งานแกะไม้ของนายเซงอาแว หนึ่งในครูช่างศิลปะหัตถกรรมด้านเครื่องไม้หรือแกะสลักไม้ที่ได้รับโอกาสจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ส่งให้ความรู้ด้านการแกะสลักไม้เพื่อนำความรู้สร้างเป็นอาชีพให้มีรายได้แก่ครอบครัว
Zaman ayah lapan belas tahun sampai sembilan tahun, eh, Dua puluh tahun. Ayah belum sama tara nak reti buat lai ni. Ayah buat sare burung belajar dengan cik ayah dulu. Boleh raja turun mari lah. Raja turun mari nau semua nak nak tahu ni. Lepas tu lama tu saya kata, eh, mu boleh buat bagai-bagai ni lah, bagai kek ni. Lepas ayah kata tera, oh, tera, ayah tera buat lai ibu Hanuman lah, Hanuman lah. Ayah kek sekeping, lepas tu dak buat sekeping. Lepas molek raja turun mari, lepas tu dia mari di buat taisuk di Jabat. Ha, ayah tahu kata dia mari tu, ayah bawa barang pergi. Orang masuk apa dia tu, raja kata, seng nak, nak ngaji ke dak di Bukit Tanjung. Ayah sanggup kata nak, nak, nak pergi ngaji. Lepas tu dia kata, oh, tak apa, jadi selapacik dia lah, hak raja. Luar ayah mota juga, oh, asyik acik hak ayah tambah mari tu, goning. Jadi terima kasih dia banyak lah supaya kata dia mari ajar tu, dah banyak. Ada kerja satu dah ko uh, dengan kerja ni ni. Ada arah itu balas budi lah supaya kata boleh tara ni ni.
ด้วยพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทำให้ปัจจุบันอาชีพการทำจักสานด้วยกระจูดและการแกะสลักไม้ยังคงต่อยอดคงไว้ซึ่งการสืบสานอัตลักษณ์ของความเป็นชาวมาลายู สร้างรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนอันเป็นพลังที่จะสืบสานความเป็นไทยให้คงอยู่สืบไป